โอ้เจอหนอนเร็วคนนี้
เอาห้าสิบ ได้
ชาติก่อนเป็นนกหรือเปล่าครับ เจอหนอนไม่ได้เลย
อาจจะใช่ นก cockatiel
โอ้โหตัวน่ารักเลย อีแรงอ่ะอีแรง
สแกนเดี๋ยวไปสแกนยังไงแล้วล่ะไปกันลงใช่ไหม
ตามไปไปสแกนกับลม เอ้ยเดี๋ยวมัน เรียบร้อยค่ะห้าสิบบาท
ขอบคุณค่ะ
ปลา พี่รอน
จะกินปลาหมึกไหม
พี่มาไหวพี่รอน
น่ะปลาหมึกร้านนั้นน่ะอร่อย
ไม่กิน เอาไงแล้วแต่เร็วๆร้อน
อ่า
นั่นอะไรอ่ะข้าวเหนียวมะม่วง
คน มันสดมาก แล้วแซ่บด้วยเมื่อกี้
อือหือน้ำจิ้มแซ่บด้วย
จิ้มแซ่บมาก
โอ้โห
ต้องกลับมาซื้อรอบที่สอง
อ๋อรอบแรกทำไม
แมงวันเอาไปกิน
<laughs> รอบแรกยังไม่กิน
ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้กิน ได้กินไข่ได้กินไข่แต่ไม่ได้กินตัว
ไม่ใช่ว่า อ๋อ
ได้กินตัวไปครึ่งเดียว
วางทิ้งไว้แมงวันจะตอม
เดินไปซื้อชาแป๊บเดียว โดนคนแย่งซะแล้ว
เออ
เอ้ยไม่ใช่คนแมงวันแมงวันแย่ง
เชิญเลยนะครับ อ๋อครับเลือกแล้วเนาะ อากาศร้อนมาก นี่บ่นมาน่าจะแบบยี่สิบกว่ารอบแล้วเนี่ย
ตาใสดูตาใสแจ้ว
อืม
โกหกตาใสอะนะ
<laughs> ใช่เคยได้ยินเนี่ยแหละมาจากปลาหมึก มาจากปลาหมึกเนี่ยแหละ พวกเองเนี่ยมันชอบโกหกกันนะฮะ โกหกตาใสเลยเนี่ย
ย่างอะไรไม่ชื่อ เจอ้อเจอ้อ